น่าจะติดนะครับผม กบยางครับ กบยางสายซิ่ง ซิ่งเลยกระเทยบอก
แต่หางครับตอนนี้
เดี๋ยวกำลังต่อสู้กับ แรงนะครับ น่าจะเป็นปลาช่อนนะครับ อยู่ตรงนั้นนะครับ โอ้โห อย่างใหญ่ครับผม
ลองจับมาจบกัน
มันจะได้ลงครับผม เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องนะครับ
ចូលចង់កាយគុំតិចជ្រុល
เยอะบัว
នឹងចឹង
เน่าเดิน เน่าไหมนะ
តែខ្ញុំ
ถ้าเดี๋ยวจะดู น้ำไม่ลึกนะครับ No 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 ไม่หลุดนะครับ ยังอยู่ครับผม ไซโลครับ น่าจะ 8-9 ขีดนะครับ โลกว่า
หลุดไปตัวหนึ่งครับ
น่าจะ ตัวนั้นที่หลุดไปน่าจะใหญ่กว่านี้นะครับผม โอ้สองคนช่วยกันเลยครับ ติดบัวนะครับผม ติดตรง ใบบัวนะฮะ นี่นะครับ เท่าแขนเด็กอะครับ แขนผู้ใหญ่นี่แหละ โอ้ ขออนุญาตนะครับ สุดยอดครับผมกบยาง ซิ่งเลยกระเทยบอก โอ้โหกบยางพังเลยทีเดียวครับ โอ้โห สุดยอดครับ ขออนุญาตจบคลิปครับผม เดี๋ยวจะปล่อยลงสู่แม่น้ำคืนนะครับผม